เอเมนครับ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้านะครับ ขอบพระคุณพระเจ้า เราทำความรู้จักกับการที่ มุมมองทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ด้านฝ่ายวิญญาณ แล้วก็ลำไส้ก็คือสมองที่สอง นะครับ ในหลักการทางการแพทย์และทางวิทยาศาสตร์นะครับ เรื่องนี้ก็เกี่ยวข้องกับทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็มีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้ง นะ แล้วก็เชื่อมโยง ความสัมพันธ์ มากกว่าที่เราคิดนะฮะ เพราะว่าในด้านชีวภาพทั้งจิตใจและ วิญญาณจิตของเราเนี่ย เรามาดูสามมุมมองนะครับ หนึ่งมุมมองทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ลำไส้คือสมอง ที่สองใช่ไหมครับ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์ก็เรียกระบบประสาทในลำไส้เนี่ย ใช้ ภาษาทางวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์เนี่ย ได้บอกว่า enteric nervous system นะครับ ซึ่งในวงการแพทย์แผนไทยในบางแห่งก็ก็ใช้คำว่าระบบประสาทในลำไส้ แล้วก็ระบบประสาทลำไส้ ระบบประสาท enteric นะครับ ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าเป็นสิ่งที่ เดียวกัน เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นศูนย์รวม นะครับ เป็นคำเดียวกัน ก็คือเป็นเครือข่ายของเซลล์ประสาทที่อยู่ในผนังลำไส้ ตั้งแต่หลอดเลือดอาหารไปจนถึงทวารหนัก ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการย่อยการบีบตัวของลำไส้ แล้วก็เป็นสารสารสื่อประสาท แล้วก็เส้นประสาทของวากัสนะครับ มีความสำคัญมากสิ่งที่ ลำไส้ส่งผลต่อสมองเนี่ยได้แก่ ลำไส้เนี่ย ผลิตสารสื่อประสาทมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้อง ก็คือ เซโรโทนินเนี่ย ซึ่งเกี่ยวกับความสุขในการนอนหลับนะครับ ถ้าใคร มีความอักเสบในลำไส้เนี่ยก็ทำให้เกิดสารพิษเหล่านี้ขึ้น นะก็มีการกระตุ้นส่งผลให้ สมองเนี่ย เกิดภาวะ สมองล้าซึมเศร้านะหรือว่าขาดสมาธิ แล้วก็จุลินทรีย์ ในลำไส้ที่ทางการแพทย์ก็ เรียกว่าจุลินทรีย์ที่ ไมโครไบโอมนะครับ ซึ่งคำนี้ก็หมายถึงจุลินทรีย์ทั้งหมดเช่นแบคทีเรียไวรัส และเชื้อรา นะ ที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย รวมถึงสารพันธุกรรม นะครับ ในบริบทของลำไส้นะเราก็จะมักพูดว่าไมโครไบโอมในลำไส้ นะ ก็หมายถึง จุลินทรีย์จุลินทรีย์ที่ อาศัยอยู่ในลำไส้จุลินทรีย์ที่อาศัยอยู่ในลำไส้นะมีบทบาทสำคัญในการย่อย แล้วก็ผลิตวิตามินบางชนิด ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ส่งผลต่ออารมณ์และสมอง นะ ใน ทาง ภาษาไทยทางการแพทย์เนี่ยก็ อาจจะทับศัพท์นะกับทางวิทยาศาสตร์นะครับไมโครไบโอมในคำนี้ นะวิธีการดูแลลำไส้ให้ดีเพื่อสมองที่ดี หนึ่ง เราทำไปเราจำเป็นจะต้องกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูง นะเช่นก็ผักผลไม้แล้วก็ธัญพืชไม่ขัดสีถั่วต่างๆ สอง หลีกเลี่ยงน้ำตาลและอาหารแปรรูป นะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้จุลินทรีย์ดีลดลง สาม การกินอาหารหมักตามธรรมชาติเช่นโยเกิร์ต นะครับแล้วก็สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อให้ระบบย่อยในลำไส้เนี่ยเคลื่อนไหวดี ห้า พักผ่อนและออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะความเครียดก็ทำลายให้ลำไส้อักเสบ นะครับแล้วมุมมองด้านพระคัมภีร์ด้านฝ่ายวิญญาณพระคัมภีร์ก็ บอกกับเราว่าร่างกาย เป็นพระวิหาร นะครับของพระเจ้าเป็นที่สถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อสิบเก้าเขาได้ สอนเราว่าท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นเองการดูแลลำไส้เนี่ยหรือว่าร่างกายของเราโดยรวม ก็ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพื่อพระองค์จะได้ประทานร่างกายที่ที่ดีให้แก่เรานะครับมาเป็นภาชนะของพระเจ้าเป็นภาชนะแห่งพระคุณ หลักการฝ่ายวิญญาณเราทั้งหลายในการดูแลลำไส้เนี่ยในหนึ่งในหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อที่สี่ถึงห้าเนี่ยก็คือ ได้บอกกับเราให้เรากินด้วยการขอบพระคุณ รับประทานอะไรเราก็ต้องรับประทานด้วย รู้ว่าทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นดีทุกอย่างแต่ถ้าเรารับประทาน เรารับเข้ามาด้วยการขอบพระคุณอธิษฐาน พระองค์ก็ประทาน พระคุณให้แก่เราในการ ได้รับสิ่งดีทำสิ่งดีให้ร่างกายของเรา นะครับแล้วก็เราจำเป็นต้องเรียนรู้ ความพอประมาณในพระคำสุภาษิตบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบหกได้บอกว่า ถ้าเจ้าพบน้ำผึ้ง จงกินแต่พอควร มิฉะนั้นเจ้าจะกินมากจนเกินไปและจนอาเจียน ดังนั้นเองการกินเกินขนาด นะ แล้วก็ เรา ทำให้ เราทั้งหลายเนี่ยลำไส้แปรปรวน อาหาร อาหารหนัก ลำไส้ก็ทำงานหนัก นะฮะ นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องพอประมาณในพระคำสุภาษิตบทที่ยี่สิบห้าข้อสิบหกนะครับ ได้บอกกับเรา ถ้าเราหลีกเลี่ยงความกังวล ความโกรธได้ก็จะดีมากเพราะอะไรครับเพราะในพระคัมภีร์เนี่ยพระเยซูคริสต์เจ้าก็ตรัสอย่ากระวนกระวายถึงสิ่งใด นะก็จะไม่มีปัญหากับสมองและลำไส้ของเรา ในมัทธิวบทที่หกข้อที่ห้าใช่ไหมครับได้บอกว่า อย่ากระวนกระวายเลย ดังนั้นเองความเครียดทำให้ลำไส้ไม่มีความสมดุล นะ เราต้องวางใจในพระเจ้า นะครับขอพระเจ้าช่วยเรา และมุมมองที่เราทั้งหลายจำเป็นจะต้อง สามารถที่จะ สำแดง ความสว่างออกมาทางเป็นการ กระทำเนี่ย เราต้องมองเห็นว่าเมื่อลำไส้สงบ สมองก็สงบนะครับ ใจก็ใจก็สงบด้วยนะครับ ก็ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราได้ตระหนักถึงลำไส้ดี นะครับสมองดี ใจนิ่ง สงบแล้วก็ใกล้ชิดพระเจ้าเพราะว่าร่างกายที่แข็งแรงสมองก็ปลอดโปร่งนะครับ เราก็จะมีพลังในการอธิษฐานปฏิบัติพระเจ้าใคร่ครวญพระคำและรับใช้มากยิ่งขึ้นนะรับใช้ผู้อื่นมากยิ่งขึ้น นะรับใช้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นมีกำลังวังชา ดังนั้นอาหารฝ่ายร่างกายและฝ่ายวิญญาณจำเป็นจะต้องสมดุลกัน เราเรารู้ว่าลำไส้ต้องการอาหารที่ดีเช่นผักผลไม้ ส่วน จิตใจของเราเนี่ยก็ต้องการพระคำในพระคำสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสามใช่ไหมได้บอกว่าถ้อยคำของพระองค์หวาน นะ หวานเหมือนน้ำผึ้งนะครับแต่เพดานปากของข้าพระองค์ยิ่งกว่าน้ำผึ้งนะครับ ยิ่งกว่าน้ำผึ้ง เข้าปาก นะครับยิ่งกว่าน้ำผึ้งประทานแก่ข้าพระองค์ ดังนั้นเองวันนี้เราทั้งหลายเมื่อเราดูแลลำไส้ของเรา ด้วยความรัก ต่อพระเจ้ารักตัวเองมีวินัย เรากำลังถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา และเมื่อเรามีสมองที่แจ่มใส ใจก็พร้อมที่จะรับฟังเสียงของพระเจ้า นะครับ การดูแลลำไส้นี่ก็จึงเป็น เหตุให้เราทั้งหลายเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณสมดุลกับ ทางของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาพี่น้องทั้งหลายให้มีพลามัยฝ่ายวิญญาณและร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับปฏิบัติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าและก็พักสงบนะครับให้พี่น้องสี่อย่างลำไส้ดีสมองดีใจนิ่งใกล้ชิดพระเจ้าเจ้าอวยพรนะครับเจ้าเสริมกำลังเอเมน